มูลนิธิรุจิรวงศ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับโรงเรียนวัดสุทธิวรารามจัดโบลิ่งเพื่อการศึกษาหนึ่งร้อยสิบปีสุทธิวรารามเพื่อหาทุนให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดสุทธิที่เรียนดีแต่ยากจน
ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้ประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์อยู่ที่งาน
ร้อยสิบปีสุทธิวรารามค่ะ
อยู่สถานที่คือ
บรูโอสยามพารากอนค่ะ
ไปดูบรรยากาศในงานกันไป มูลนิธิรุจิรวงศ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับบริษัทไทยไฟท์และก็โรงเรียนวัดสุทธินะคะการแข่งขันโบลิ่งเพื่อการกุศลหาทุนให้กับนักเรียนดีที่เรียนดีแต่ยากจนค่ะ
การจัดโบลิ่งทุกปีเราจะมีการนำเงินต่างๆเนี่ยไปช่วยการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนวัดสุทธิวรารามซึ่งได้ดำเนินการในลักษณะนี้มาไม่ต่ำกว่าห้าสิบกว่าปีแล้วครับ เรายังให้เรื่องของทางด้านวิชาการโอเน็ตโอลิมปิกหรือแล้วแต่แม้กระทั่งโครงการช้างเผือกเราก็มีการให้เรียนฟรีด้วยโดยเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งเราช่วยเด็กประมาณปีละสี่ล้านบาทครับ
ท่านผู้ปกครองผู้มีใจบุญทุกท่านนะครับที่มีจิตใจที่จะสนับสนุนวงการศึกษาของโรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะครับก็ กราบเรียนเชิญได้นะครับที่โรงเรียนหรือที่มูลนิธิรุจิระวงศ์เราก็ได้เลยนะครับ
โบลิ่ง
การศึกษาหนึ่งร้อยสิบปีโรงเรียนวัดสุทธิวรารามเย้
ถ้วยการแข่งขันครั้งนี้ปลัดกระทรวงพาณิชย์นายบุญยฤทธิ์กัลยาณฤมิตรเป็นผู้ให้เกียรติที่มอบแล้วก็ส่งถ้วยมาให้
เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดสุทธิวรารามของเราค่ะ
ต้องขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านนะคะที่ได้มามีส่วนร่วมในวันนี้นะคะ
ยินดีค่ะน่าเล่นมากถ้าเรียนมาคงจะสนุกอะค่ะ
สุภาพบุรุษสุทธิวรารามเย่
สมาคมผู้ปกครอง
เพราะฉะนั้น
พี่ให้น้อง คือญาติ
ยังไงน้อง
ภูมิใจที่ได้มีส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือน้องๆ
เจ็ดศูนย์สิงห์สะพานปลา
ท่านผู้ชมเจ้าขาโบลิ่งเพื่อการศึกษาวัดสุทธิวราราม เป็นบทไม่จะตายต้องเก็บสแปร์